เพื่อนๆเรามาถึงที่ กังหันลม นะอำเภอปากช่อง อำเภอครับปากช่องที่โคราชแล้วครับเพื่อนเนาะอันนี้เป็นโคราชนะจ๊ะ
เอ่อโคราชเขายายเที่ยง
เขายายเที่ยงครับเพื่อนเนาะมาถึงแล้ว เรามาถึงเขายายเที่ยงเรียบร้อยแล้วนู่น สัญลักษณ์ก็คือกังหันลมนั่นเอง บรรยากาศโอ้โหเย็นเย็นสบายเพื่อน
นี่มันเป็นที่ผลิตไฟฟ้า
อืม โอ้เห็นไหมกังหันลม มีให้ได้เห็นครับเพื่อน มองไม่เห็นเพราะแสงตัดครับเพื่อนแสงไกลแต่อันนี้เห็นแน่นอนหมุนติ้วติ้ว <laughs> ภาษาไทย
ครับตอนนี้รถเบอร์สามนะครับมีนักท่องเที่ยวมาแล้วไปด้วยกันนะครับมีใครจะไปไหมครับช่วงตอนเย็นไปรอชมพระอาทิตย์ตกกัน
ว้าวภาษาไทยหมุนติ้วติ้วเลยครับเพื่อน ก็
นะครับเป็นครับภูฟ้าลอยฟ้านะครับไปชมวิวผายายเที่ยงกัน
เราก็ มาชมบรรยากาศของ
ครับรถสองแถวนะครับไปกลับคนละสามสิบบาทนะมีใครจะไปไหมครับช่วงตอนเย็นนะครับ ก็ไปรอชมพระอาทิตย์ตกกัน
เขายายเที่ยงครับเพื่อนบรรยากาศของเขายายเที่ยงค่อนข้างดีครับเพื่อนคนมาค่อนข้างเยอะอยู่
ไปยิงหนูที่ภูป่าลอยฟ้ากันนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับเพื่อน
ครับมีใครจะไปครับเดินตรงมาได้นะครับ ตอนนี้รถเบอร์สามนะครับ จะออกไป
เข้ามาบน สันเขาหรือว่าบน ข้างอ่างที่ผลิตไฟฟ้าเขายายเที่ยงแล้วครับเพื่อน นี่ครับบรรยากาศค่อนข้างจะดี ก็คือกังหันลมนั่นเอง ด้านหน้านี่ครับเพื่อนคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ปั่นจักรยานมาอย่างดีแล้วโทรศัพท์ไม่ทำงานครับเพื่อนโอ้ย ถ่ายมาตั้งเยอะแล้ว นู่นผมมาด้านหลังครับเพื่อนมาด้านหลัง ด้านนู้น คนปั่นจักรยานมากัน รอชมบรรยากาศยามเย็นๆสวยๆครับเพื่อนนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ที่เขายายเที่ยงครับตอนนี้ โอ้โห ชมบรรยากาศสวยมากๆเลยครับเพื่อน ยามเย็นๆดูครับเพื่อน เย็นมากๆเย็นมากๆกังหันลมก็จะมีทางด้านนู้นเลยครับเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราจะ วนกันไป เราจะไปกัน ขี่ตามกันไปเลย เออ จะมาดูด้านนี้กันกังหันลมเยอะ ด้านนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพื่อน สวยงามสวยงาม ปั่นจักรยาน บรรยากาศดีมากๆเลยเย็นสบายเย็นสบาย แล้วก็พา ปั่นจักรยานชม ดูกันธรรมชาติสวยๆครับเพื่อน เราจะไปจอดด้านหน้ากันเพื่อจะชมกังหันลมครับ ว้าวเพื่อนเห็นไหม สวยสวยสวย นี่ครับเพื่อน นี่กังหันลมก็หมุนติ้วติ้วบรรยากาศ ดีมากๆเลยครับเพื่อนดู นู่น หมุนกันเยอะแยะเลย ก็เอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูได้ชมครับบรรยากาศ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูอีก ตอนต่อคลิปต่อๆไปครับเพื่อผมขอบคุณมากครับ